เจนนี่ได้แฟนตามที่ขอจัดดอกกุหลาบแก้บน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก สำหรับนักแสดงและพิธีกรคนเก่งอย่างเจนนี่ปานันความสวยพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆค่ะ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีแล้ว ก่อนหน้านี้เจนนี่ก็เพิ่งจะไปทำศัลยกรรมหน้าอกมา บอกเลยว่าสวยดูเข้ากับเจนนี่มากๆ แถมล่าสุดยังดูเหมือนว่าเจนนี่จะมีเจ้าของหัวใจแล้วนะคะ เพราะว่ามีหมอดูชื่อดัง ออกมาเผยโมเมนต์ตอนที่เจนนี่นำดอกไม้ไปแก้บนหลังได้แฟนตามที่ขอ ซึ่งหมอดูคนดังกล่าวก็คือต๊อกแต๊ก เอ โฟร์ หมอดูเงินล้าน โดยออกมาโพสต์ ไอ จี ที่เจนนี่นำดอกกุหลาบจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกมาแก้บน โดยหมอต๊อกแต๊กก็ระบุว่า เมื่อคุณเจนนี่ปาหนันแก้บนรอบสอง ดอกกุหลาบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บนเทวาลัยแม่หมอ อยากรู้เรื่องอะไรต้องฟังคลิปนี้ นอกจากนี้เจนนี่กับหมอต๊อกแต๊กยังได้พูดคุยแซวกันสนุกสนานเลยด้วยค่ะ ถึงเรื่องความรักของเจนนี่ จัดดอกไม้มาทั้งหมด โอ้ยเจนนี่ปาหนันค่ะ งงมาก องค์แม่ประทานพรอีกแล้วก็ต้องมาอีกแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก แสดงว่าองค์แม่รักมาก ขอเรื่องความรักอีกแล้วฉันรู้ เจนนี่กำลังจะมีความรักนะทุกคน นี่ฉันแฉเลย โอ้ยเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะ น็อตกำลังค่ะ วงเล็บเขิน นอกจากนี้ยังมีช็อตหนึ่งด้วยนะคะ ที่เจนนี่นั้นพนมมือยกขึ้นไหว้บนหิ้งที่มีสิ่งที่เจนนี่กับหมอต๊อกแต๊กเคารพนับถือ โอ้ยอยากจะเห็นหน้าหวานใจของเจนนี่จริงๆเลยค่ะ ถ้าเป็นจริงก็ขอแสดงความยินดีกับเจนนี่ด้วยนะคะ